สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็เดินทางกันอีกแล้วนะคะ ไปใกล้ๆค่ะ สระบุรีค่ะ วันนี้เราออกเดินทางกันสายๆนะคะ ผลปรากฏว่าเส้นสระบุรีนี่รถติดมากๆเลยค่ะ
You got it all inside of you.
วันนี้เรามาที่นี่กันค่ะ ร้านจิตตัง เดี๋ยวเรามาชิมของอร่อยๆกันค่ะ
You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
อาหารที่นี่เป็นอาหารแบบออร์แกนิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรทานกันบ้าง
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ค่ะเราเลือกอาหารได้แล้วนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เป็นสตูลิ้นวัวนะคะ สลัดผัก และนี่ค่ะของอร่อยค่ะ ไปที่ไหนต้องทานนะคะ หมูกรอบค่ะ หมูกรอบของที่นี่นะคะ ชื่อว่าหมูกรอบไบโอไดนามิกค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
อิ่มแล้วก็ เดินทางกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะ ขี่รถไปที่
You make me move.
อ่าง เก็บน้ำมวกเหล็กกันค่ะ
You make me move.
ไปชมบรรยากาศสวยๆกันค่ะ ค่ะมาถึงแล้วค่ะอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะคะ
You got it all inside of you.
เส้นนี้จะมีถนนเลาะไป รอบๆอ่างเก็บน้ำเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศสวยๆกันค่ะ
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ถนนสวยนะคะ เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ แดดก็ดี ต้นไม้ก็เขียว ท้องฟ้าก็สวย ไปชมกันค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
ค่ะ เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
You make me move. You make me move.
ค่ะ ออกจากสระบุรีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เขาใหญ่ค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when You dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move.
ค่ะมาถึงแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายของเราที่มาเขาใหญ่ในวันนี้คือที่นี่ค่ะ The Pandora Camp เขาใหญ่ค่ะ ค่ะเราพักอยู่ที่ Pandora Camp เขาใหญ่ให้หายเหนื่อยกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเย็นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเย็นกันค่ะ ตอนนี้ปล่อยให้หนุ่มๆขี่รถเล่นกันไปก่อนนะคะ
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it
แวะถ่ายรูปที่ Tascana เขาใหญ่แป๊บหนึ่งนะคะ
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ไปค่ะ ไปทานมื้อเย็นกันค่ะ ที่ร้านกินนำกันค่ะ ค่ะทานอาหารกันอิ่มแล้ว เราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อยากจะมองเห็นท้องฟ้ามีสีสันมากมาย ในยามที่ฝนพลางพลาย และมีแสงรำไร นั่งมองเวลาผ่านไปแสนนาน ช่างทรมาน กับการรอคอย แล้ววันหนึ่งก็คิดว่าฉันควรพอไม่รอไม่ฝันต่อไป วันนั้นเป็นวันที่ฉันเข้าใจและเห็นความจริง ถ้าเราไม่รอเวลาก็คงไม่นาน ดังสายรุ้งงาม